สวัสดีอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้จากไฟแดงหน้า ค่ายกฤษศิวรานะครับ จะขับเข้าตรงไปในเมืองแล้วนะครับ ในระหว่างทางนี่แสดงว่ายังมีผู้ประสบภัย บ้านที่ยังจมน้ำอยู่นะครับ ฝั่งขวามือของผม เพราะว่าเห็น มีรถของปภ.นะครับ มาแจกน้ำดื่มอาหาร กันเยอะแยะอยู่นะครับ แต่โรบินสันก็ยังคึกคักอยู่นะครับ รถเต็มมาซื้อของหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่า ประชาชนมาจอดรถเพื่อหนีน้ำนะครับ ขับช้าๆครับ พา ทุกคนชมเมืองสกลยามเย็นหลังน้ำลด นะครับ ตอนนี้เวลา 6:49 น.นะครับ มืดแล้ว รถเริ่มจอด ริมถนนแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้แค่ไหนนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะท่วมหนักนะครับ บ้านแถวบ้านดอนเสาธงเลยนะ เห็นมีคน มาช่วยเหลือดูในข่าวดูในอะไร นะครับ ติดตามข่าวจากเพื่อนๆส่งมารถก็เลยจอดเยอะ ถึงหน้าแมคโครแล้วครับ แมคโครสกลนคร ฝั่งขวามือ ก็คือฝั่งขาออกนะครับ มีรถ ทหารขนอาหารขนประชาชนออกมาข้างนอก มีรถลากจูง น่าจะเป็นรถที่จมน้ำออกมา เห็นประมาณ 4-5 คันแล้วนะครับ ถึงหน้าโตโยต้าสกลนครนะครับ หน้าโฮมโปร ผมจะลองไปตามเส้นทาง โรงเรียนอนุบาลนะครับ ผ่านหน้าเรือนจำไปโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนชลกร แล้วก็โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลดูเส้นทางนี้นะครับ สำหรับคนที่อยู่รอบนอก อยากจะเข้ามาอาจจะมาเส้นนี้ก็ได้ ยังมีน้ำอยู่นะครับ บางจุดที่ต่ำๆ พอเลี้ยว ขวาเส้นนี้ยังน้ำยังเต็มอยู่นะครับ ยังเข้าไม่ได้เลย ยังมีน้ำผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ ฝั่งขวามือทางเข้าสกลบริเวณ คิวว่างนะครับ คิวว่างเขาเรียกคิวว่าง ยังมีน้ำ ท่วมอยู่ ผมก็จะลองไปเส้นหน้าเรือนจำ ผ่านโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเชียงชุมราชนุกูล แล้วก็โรงเรียนสกลราช ไปประมงนะครับ เลี้ยวไปประปา แล้วก็ตรงเข้าไปทางวัดพระธาตุเชียงชุม ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า ถึงโรงเรียน อนุบาลแล้วนะครับ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ รู้สึกว่าไฟแดงไฟ เหลืองจะไม่ทำงาน ตอนนี้ถึงหน้าโรงเรียนเชียงชุมราชนุกูลนะครับ น้ำแห้งสนิทนะครับ ณ ตอนนี้ ถึงหน้า โรงเรียน สกลราชวิทยานุกูลนะครับ แต่ว่ามองเห็นน้ำแล้วนะครับ มองเห็นน้ำแล้วนะครับ น่าจะไปไม่ได้นะครับ น่าจะไปไม่ได้นะครับ จากประตูของโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลเนี่ย มีน้ำมาถึงตรงนี้แล้วครับ น่าจะไปไม่ได้ ข้างหน้าจะเป็นประมงนะครับ จะเป็นประมง สนามมิ่งเมืองนะครับ ผ่านสนามมิ่งเมืองนะครับ เนี่ยเข้ามาในสนามมิ่งเมืองแล้วนะครับ ยังมีน้ำบางส่วนนะครับในสนามมิ่งเมือง สนามมิ่งเมือง จากโรงเรียนสกลราชหน้าโรงเรียนสกลราชแล้วนะครับตรงทะลุผ่านสนามมิ่งเมืองก็จะเลี้ยว ไปทางซ้ายนะครับ ไปทางสถานีตำรวจ โอ้โหรถจอดเต็มเลยนะครับ ขวามือมันเป็นลานกว้าง เลี้ยวซ้ายไปทาง สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ น่าจะไปไม่ได้ แต่จะลองไปดูนะครับ ตรงผ่าไปเลยนะ อันนี้วัดโพชัยนะครับ ผมจะลองเข้าไปดู ปิดการจราจร ลองเข้าไปดูเฉยๆนะครับไปถ่ายรูป พาพี่น้องทุกคนไปดู พาพี่น้องทุกคนไปดูเดี๋ยวผมจะลง ไปเดินดูนะครับ ว่ามันลึกแค่ไหน ผมจะจอดรถตรงนี้ รอผมแป๊บหนึ่ง ไปไม่ได้ครับ น้ำที่เห็นตรงเมื่อกี้เนี่ยคือน้ำที่ขึ้นมาใหม่นะครับน้ำเพิ่งหนุนขึ้นมา ไม่ใช่น้ำ เมื่อกี้ลองถามชาวบ้านดู เขาบอกว่าน้ำเพิ่งหนุนขึ้นมาไม่ใช่น้ำเดิม เพราะว่าตรงนี้น้ำมันลดไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่ามันขึ้นมาใหม่ สถานี ตำรวจ ไปได้ก็ไป ไปไม่ได้ก็ถอย รถใหญ่ เห็นมีรถ10 ล้อผ่านอยู่ แต่เรารถกระบะ ผมจะเลี้ยวซ้าย ตรงนี้นะครับข้างหน้าเนี่ย ตรงวัดโพชัย ไฟแดง อันนี้เขาเรียกว่าลานคนเมืองครับ ตรงนี้สี่แยกลานคนเมือง ผมจะตรงไปนะครับ เพราะว่าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปวัด พระธาตุเชิงชุมวรวิหาร แล้วก็ ไปโรงพยาบาลสกลนครเลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่ใช่เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย จะไปโรงพยาบาลไปวัดพระธาตุเชิงชุม ร้านดอกคูณ ข้างหน้าจะเป็น บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีสกลนคร แต่เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าน้ำยังท่วมขังอยู่เยอะ จะต้องเลี้ยว ซ้ายตรงนี้เพื่อไปสู่วัด ศรีสุมัง เหลือท่วมเป็นบางจุดครับ พอถึงวัดศรีสุมังแล้วผมก็จะเลี้ยวขวา เข้าไปสี่แยก คูเมืองตรงธนาคารอาคารสงเคราะห์ แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหม น่าจะได้นะครับ เพราะว่ามีข้างรถข้างหน้าก็กำลังเลี้ยว ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปแยกวัดพระธาตุเชียงชุมเมื่อกี้นะครับ ผมจะลองไปดูเพราะว่ามีรถกระบะไปได้อยู่นะครับ ตรง หน้าโรงสี ศรีสกลเนี่ยยังมี น้ำอยู่นะครับ ยังมีน้ำท่วมขัง ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าน้ำท่วมเยอะนะครับ น้ำท่วมหนัก หนักสุดก็ตรง แยก ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เดี๋ยวลองไปดูขับเร็วไม่ได้ครับ เดี๋ยวน้ำมัน เข้าไปในบ้านของชาวบ้านเขา ต้องค่อยๆไป นะครับ น้ำ ก็ ก็ลึกอยู่เหมือนกัน น่าจะประมาณ ครึ่งล้อนะครับ ครึ่งล้อรถ ครึ่งล้อรถ รถโรงพยาบาลกุดบาก ก็มาเส้นนี้ได้ น่าจะไปได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไป ค่อยๆไป น้ำยังลึกอยู่ ตรงนี้ตรงข้าง โรงสีสกลนะครับ กำลังจะออกไปที่ แยก สี่แยก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ถนนคู่เมืองครับ รู้สึกว่าถนน จะมีหลุมเยอะนะครับ จากระดับน้ำเก่านะเท่าที่เห็นขยะไหมครับพี่น้อง ขยะน่าจะอยู่ที่ รั้วลวดหนาม ราวที่1ราวที่2ราวที่3นะครับ น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรถึงเมตร50นะครับ เท่าที่เห็นที่ขยะที่ติดอยู่นะครับ ตรงนี้ไฮไลท์ครับที่ผมอยากจะมา ให้พี่น้องดูเขาบอกว่าตรงนี้ยังลึกอยู่ผมก็เลยพามาดูนะครับ ยังลึก ตรงสี่แยก ตรงนี้ก็คือสี่แยกธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ดูรถคันหน้ารถ ก็ พอไปได้ครับ ขับช้าๆใส่เกียร์ต่ำๆอ่านมาโอ้ลึกแล้วครับ ลึกแล้วครับ รถไม่ดับก็ ไม่น่าจะมีปัญหา จากนี้ไปก็น่าจะ ไม่มีน้ำแต่ว่าผมจะถ่ายไปจนถึงหน้าโรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษานะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะเอารถมาส่งนะครับ เอารถหนีน้ำพอน้ำแห้งแล้วก็เอารถมาส่ง มีควายด้วยครับ ควายก็หนีน้ำนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ15ตัวครับ ข้างหน้านี้เซเว่น ริม ถนนฝั่งซ้ายมือยังมีน้ำอยู่นะครับริมฟุตบาท ถนนเมื่อกี้นะครับ ข้างหน้าน่าจะเป็นข้างหน้านะครับ เมื่อตอนกลางวันเห็นชาวบ้านในซอยบอกว่าน้ำท่วมขึ้นเยอะนะครับ ออกไม่ได้นะครับต้องมี คนเอาเรือซอยข้างหน้านี่แหละครับ ซอยท่าตูม2เลี้ยวซ้ายนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า รถให้ความช่วยเหลือรถมาแจกข้าวแจกอาหารยังเต็มอยู่เลย ซอยโอ้โหไฟ ต้องตัดไฟนะครับต้องตัดไฟ เพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลยเห็นมืดๆน่าจะตัดไฟเพราะว่า น้ำ น่าจะท่วมสูงเพื่อความปลอดภัยของพี่น้อง ผู้ประสบภัยนะครับ ตรงนี้หน้าโรงแรมสกลแกรนด์นะครับ ไม่มีอะไร โอ้มี รถ โรงแรมสกลแกรนด์ก็น่าจะเป็นที่จอดรถให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเห็นรถเยอะเลยหน้าโรงแรมสกลแกรนด์ ถึงแล้วครับหน้าโรงเรียนสกลนครพัฒนาศึกษา ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมมาพี่น้อง <laughs> ที่อยู่ห่างไกล คนที่คิดถึงบ้านนะครับ อยู่สกลนคร คิดถึงสกลนครเป็นห่วงพี่น้อง ก็เลยพามาดูว่า เส้นทางในตัวเมืองเป็นยังไง น้ำท่วมขนาดไหนนะครับ ถ่ายจริงๆนะครับ พามาตามเส้นทางที่บอกนะครับ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ